เรื่องนี้จัดซื้อหลายคนไม่รู้นะ แต่มันมีผลกระทบกับบริษัทสูงมาก นั่นคือความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นในแผนก คือการบริหารความเสี่ยงนั่นเอง คนที่เป็นระดับหัวหน้าเนาะ ผู้จัดการผู้บริหารต้องลงมาดูเรื่องนี้ แล้วกำหนดหัวข้อแล้วบอกวิธีการว่ามันจะแก้ยังไง ในจัดซื้อมีความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้นบ้าง ถ้าคุณไปพึ่งน้องๆอ่ะ เขานึกไม่ถึงหรอก เนี่ยครูบอกคุณ คุณยังเพิ่งจะนึกได้ เออจริงว่ะ มันต้องทำเรื่องพวกนี้ ดังนั้นคุณต้องเป็นตัวต้นเหตุ แล้วก็เทรนสอนน้องๆให้เขารู้ว่า เฮ้ย เรื่องนี้ก็ต้องบริหารจัดการในจัดซื้อนะ นั่นคือความเสี่ยง ความเสี่ยงมีทุกแผนก แต่ครูจะพูดเฉพาะในส่วนของจัดซื้อ ความเสี่ยงในที่นี้คือ ถ้าเหตุนั้นเกิด มันจะทำให้บริษัทเกิดความเสียหาย มีผล ต่อกำไรบริษัท มีผลต่อความสำเร็จของบริษัทที่ตั้งขึ้นมา ดังนั้นคุณต้องมาเอาจริงกับเรื่องพวกนี้ คุณยังไม่ต้องมองหาเครื่องมือที่มันทำให้คุณทำในเรื่องพวกนี้ได้ง่าย คุณเอาวิธีง่ายๆที่ครูบอกเนี่ยไปทำไปช่วยบริษัทก่อนได้เลย ให้คุณมานั่งคิดว่า ความเสี่ยงอะไรวะที่มันมีในจัดซื้อ ให้คุณแยกเป็นสองอย่าง ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากภายใน กับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากภายนอก แยกเป็นสองประเด็นแบบนี้ ภายในก็คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นภายในจัดซื้อ ภายในคนที่มาเกี่ยวข้องในจัดซื้อ มันมีความเสี่ยงอะไรที่จะไปเป็นผลกระทบต่อความเสียหายบริษัทให้คุณริดออกมาเป็นข้อๆ แล้วค่อยมาดูความเสี่ยงที่มันเกิดจากภายนอก เกิดจากภายนอก เกิดจากใคร เกิดจากซัพพลายเออร์สิ ก็เราดีลกับซัพพลายเออร์ใช่ปะ ตัวซัพพลายเออร์นี่แหละจะไปมีผลกระทบกับบริษัท คุณก็ต้อง list เป็นข้อๆออกมาว่ามันมีข้ออะไรบ้างวะที่มันจะ ส่งผลต่อความเสียหายบริษัท เขียนออกมาได้เสร็จ คุณค่อยมานั่งวิเคราะห์ดูว่าแล้ววิธีแก้ไขในเรื่องนี้จะทำยังไง เพื่อไม่ให้มันเกิดความเสี่ยงพวกนี้ มีข้อแก้ไขมีมาตรการ คุณก็ต้อง list ออกมาเป็นข้อๆ ทำใส่ Excel ทำใส่ Word ในคอมพิวเตอร์ได้เลย แล้วคุณก็กระจายบอกน้องๆในแผนกว่าเฮ้ย ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ วิธีป้องกันแบบนี้นะ บอกให้เขารู้แล้วให้เขาแก้ไขอุดตรงนั้นซะ อันนี้ก็ช่วยบริษัทคุณได้มากแล้วนะ แล้วยังไงอะครูยกตัวอย่างได้ไหม ความเสี่ยงภายในภายนอก ยินดีเลย ครูเตรียมไว้คุณอยู่แล้ว ภายในอย่างเช่น เปิด พี อาร์ ล่าช้า คือจะสั่งของอยู่แล้ว แต่ พี อาร์ ยังไม่มา จะใช้ของอยู่แล้ว ไม่ใช่จะสั่งของ จะใช้ของอยู่แล้ว พี อาร์ ยังไม่มา อันนี้คือ พี อาร์ ล่าช้า เกิดความเสี่ยงภายใน เพราะถ้าเกิดของไม่ถูกส่งไปให้การผลิตหรือฝ่ายโครงการ มันจะผลิตส่งลูกค้าไม่ทัน แล้วถ้าส่งไม่ทัน ลูกค้าเคลมขึ้นมา โอ้โห เกิดความเสียหายหลายเด้งเลย ดังนั้นนี่คือหนึ่งข้อความเสี่ยง เฮ้ยดูต่อสิ เปิด พี โอ ย้อนหลังว่ะ สั่งของไปก่อน แล้ว พี โอ เพิ่งจะเปิด เพิ่งจะเกิดขึ้น อันนี้เป็นความเสี่ยง เพราะบางทีมีนอกมีในมีทุจริตกันก่อนที่จะมาหาจัดซื้อหรือเปล่า หรือบางทีอาจจะมีเปลี่ยนสเปคอะไรกัน โอ้ทำให้จ่ายเงินเพิ่มต้นทุนเพิ่ม อันนี้เกิดความเสียหาย คุณก็ต้องเขียนอันนี้หนึ่งข้อ แล้วก็มาดูต่อว่าเป็นข้ออะไร เฮ้ยทำสัญญาซื้อขายได้เอกสารไม่ครบว่ะ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยง ถ้าเกิดมีเหตุกันจริงๆ เอกสารไม่ครบฟ้องร้องมันก็แพ้เขาได้สิ คุณก็ต้องเนี่ยเขียนออกมา อันนี้ครูยกตัวอย่างเนาะ อันนี้ภายใน แล้วพอมาภายนอกล่ะ มีอะไรบ้าง ก็ต้องดูอะไรที่มันมีผลกระทบกับซัพพลายเออร์มาหาเรา เราไปหาซัพพลายเออร์ใช่ปะ อย่างเช่นซัพพลายเออร์ส่งของไม่ตรงกำหนด อย่างเช่นซัพพลายเออร์ส่งของไม่ได้สเปค ไม่ได้คุณภาพ อย่างเช่นผู้รับเหมาขาดสภาพคล่องทางการเงิน นี่คือภายนอกให้คุณ list ออกมา อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูยกเนาะ ในเรื่องบริหารความเสี่ยงเนี่ย ครูสอนเต็ม max อยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง มันจะมีความเสี่ยงอยู่เกือบ ยี่สิบ ข้อในจัดซื้อที่ครูคิดออกมาได้ แล้วมันก็ใช้ได้ในทุกธุรกิจนะ เพราะจัดซื้อมันคือซื้อ มันแค่ซื้อวัตถุดิบวัสดุต่างกัน ดังนั้นไอ้ข้อพวกนี้มันจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ มันสามารถ adapt ใช้ด้วยกันได้ อ่ะ คุณ list ออกมาแบบนี้ได้แล้วใช่ไหมมีหัวข้อความเสี่ยง อีกฝั่งนึงคุณก็ควรจะต้องบอกวิธีอุดความเสี่ยงหรือมาตรการการแก้ไขความเสี่ยงนั้น คุณจะมีมาตรการแบบไหน อย่างเช่นซัพพลายเออร์ส่งของไม่ตรงกำหนดเนี่ย คุณจะป้องกันยังไงกับซัพพลายเออร์ เฮ้ย อันที่หนึ่ง ฉันจะต้องทำสัญญาซื้อขายว่ะ มันจะได้มีข้อที่ผูกมัดกับซัพพลายเออร์ได้แน่นหนา เฮ้ย เขาจะมาตุกติกไม่ได้ ลำพังในหน้า พี โอ มันไม่มีข้ออะไรที่ต้องบอกว่าส่งล่าช้านู่นนี่นั่นต้องทำยังไง ดังนั้นต้องทำสัญญาซื้อขาย แต่ก็มานั่งคิดอีก เฮ้ย ทำสัญญาซื้อขาย มันทุก พี โอ ก็ไม่ตอบโจทย์ ดังนั้นมันต้องทำเป็น General Contract Agreement เอกสารแนบท้ายใบสั่งซื้อเล็กๆ ที่ให้รู้ว่าถ้าเขาส่งของล่าช้าเขาจะโดนปรับยอดเท่านี้เท่านี้ แล้วอีกวิธีหนึ่งที่ป้องกัน ฉันจะต้องมีการประเมินผลงานซัพพลายเออร์ ถ้าเขาไม่ผ่านเกณฑ์ ฉันจะต้อง reject เขา หรือถ้าเขาอยากจะซื้อขายกับฉันต่อก็ต้องทำ action plan ไหมเห็นว่าจะมีวิธีป้องกันตัวเองยังไง อันนี้คือเป็น step มาตรการที่คุณป้องกัน พอเป็นแบบนี้เสร็จคุณก็ส่งสิ่งเนี้ยให้กับน้องๆคุณปฏิบัติ เฮ้ย ในจัดซื้อมันจะมีความเสี่ยงแบบนี้ คุณต้องป้องกันแบบนี้แก้ไขแบบนี้ อันนี้คือง่ายๆที่คุณจะเอาไปทำแล้วช่วยบริษัทได้ตอนนี้เลย ยังไม่ต้องมองถึงมืออาชีพที่เขาทำกัน ที่เขาจะมีรายงานการประชุมที่เขาจะมีข้อว่าอันนี้ผลกระทบกับบริษัทสูง ผลกระทบกับบริษัทต่ำ อันนี้เป็นเกณฑ์การวัดนะ อันนี้เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้น ผลกระทบระดับสูงระดับต่ำ ระดับไหนที่ต้องแก้ไขก่อน ระดับสูงแก้ไขก่อน แล้วแก้ไขยังไง มาตรการแก้ไขนั้น จะเอาไว้ตรงไหนที่มันเห็นได้ชัด ไอ้ตรงนั้นคุณค่อยไปเอาความรู้ทีหลังค่ะ คุณเอาที่ครูบอกไปช่วยบริษัทก่อน แล้วคุณค่อยต่อยอดมาหามืออาชีพ เฮ้ย ฉันอยากจะไป present ได้ ฉันอยากจะให้มันผ่าน audit ยิ่งบริษัทคุณมี audit มี ไอ เอส โอ หรือจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะ คุณต้องทำให้มันแน่นหนากว่านี้อยู่แล้ว คุณต้องมีองค์ความรู้อยู่แล้ว แต่ตรงเนี้ยขอให้คุณเอาสิ่งที่ครูบอกไปทำก่อน เพราะมันจะช่วยบริษัทคุณได้ก่อน คุณยังไม่ต้องคิดว่า เฮ้ย ทำมากมันก็เหนื่อยดิครู ยิ่งรู้เยอะก็ยิ่งเหนื่อย ก็มันทำให้คุณเติบโตไง คุณช่วยบริษัทได้มากเท่าใด บริษัทนั้นช่วยคุณได้มากเท่านั้น คุณยังไม่ต้องมองถึงผลลัพธ์ที่มันจะได้ ตอนที่คุณลงมือทำ ถึงบริษัทนั้นไม่เห็นค่าคุณ มันมีที่อื่นเห็นค่าคุณแน่นอน ขอให้คุณฝึกฝนฝีมือคุณให้มันเก่ง แล้วในเรื่องนี้ขอให้คุณเอาไปทำนะ มันช่วยบริษัทได้หลายคนไม่รู้ว่าต้องทำเรื่องพวกนี้ ไม่เข้าใจว่ามันทำยังไงด้วย ดังนั้นวิธีง่ายๆที่ครูบอกคุณเนี่ยมันช่วยคุณได้แล้ว ยังไม่ต้องมองถึงหลักการอะไรที่มันยุ่งยากสำหรับคุณ ทำง่ายๆ ลิสต์หัวข้อที่จะเป็นความเสี่ยง แล้วก็วิธีป้องกันแค่นั้นก่อน ส่งบอกคนที่เกี่ยวข้องให้เขาทำว่าเฮ้ยป้องกันแบบนี้ คุณเป็นหัวหน้านะ คุณต้องเป็นคนต้นเรื่อง คุณต้อง มองให้ออกว่าในจัดซื้อมีความเสี่ยงอะไร เพราะคุณมองภาพรวมนี่มันจะต้องเห็นทั้งหมดว่าเฮ้ยจัดซื้อมีความเสี่ยงแบบนี้ วิธีแก้แบบนี้ เอาตรงนี้ไปทำก่อนค่ะ แล้วถ้าอยากเป็นมือโปรมืออาชีพ ค่อยไปเอาความรู้ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง ในนั้นครูสอนการทำรายงานความคืบหน้าของความเสี่ยง ครูสอนถึงการทำเกณฑ์การวัดความเสี่ยง สอนดูผลกระทบความเสี่ยงที่มันสูงต่ำยังไง อันไหนแก้ไขก่อน อันไหนแก้ไขทีหลัง โอ้ มันมีหลายส่วนที่จะต้องเรียนรู้ ไอ้เรื่องบริหารความเสี่ยงน่ะมันละเอียดเหมือน เค พี ไอ เลย มันมากกว่า เค พี ไอ นิดนึง มันมี criteria มีหัวข้อ มีเกณฑ์วัด มีข้อมูลดิบที่จะเอามา เพราะมันสำหรับ present ได้ด้วย มันสำหรับให้ audit ตรวจสอบได้ด้วย ดังนั้นในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างครูสอนครบเบ็ดเสร็จเลย คุณไปเอาความรู้ในนั้น ในเรื่องนี้นะมีสถาบันจัดซื้อนะโทรมาหาครูว่าครูอยากให้ครูไปสอนเรื่องบริหารความเสี่ยงเนี่ยเขามีเปิดคอร์สสอนอยู่ แต่ว่าหาอาจารย์สอนแทบไม่ได้เลย เพราะว่าอาจารย์ก็อายุเยอะกันหมดแล้ว จะไม่มีคนมาสอนแล้ว ครูก็บอกว่าครูก็ทำในเรื่องพวกนี้ เช่นกันครูเปิดคอร์สออนไลน์สอน เอาเป็นว่าถ้าเกิด คุณครูของคุณอยากจะมาเรียนเพิ่มเติม แล้วเอาไปสอนครูยินดีเลย คุณก็ไปลงทะเบียนเรียนในคอร์สครูซะ แต่ครูไม่สะดวกไปเพราะครูทำอย่างนี้อยู่แล้วมีหลายสถาบันโทรมาติดต่อให้ครูไปร่วมสอน แต่ครูก็ไม่ได้รับไป เพราะว่าครูก็ทำตรงนี้อยู่แล้ว งานมันก็เยอะอยู่แล้วที่ครูทำอ่ะในส่วนนี้คุณเอาสิ่งที่ครูบอกไปช่วยบริษัทก่อน แล้วคุณจะอัพความรู้เพิ่ม ให้มันติดตัวคุณไป ให้มันตอบโจทย์กับบริษัทกับทีม audit อันนั้นไปว่ากันอีกที ครูขอให้คุณเรียนรู้เนาะ แล้วขอให้คุณโชคดีจากใจครูธัญญาค่ะ